บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเร โพธิคะเร ตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันเตปูชิตา โสตถิงกโรนะ เตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกะนวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตี อุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชา เยปิจะอัญญสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา เนยยานิกาธัมมวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุ สังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะ ทราจะ ปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรัคตุ สัม ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริย ปะ เวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวปะเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสุตะปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธิงเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระ ชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยภชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขา ภยปตตาจะนิพยา โสกัปปตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวะตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติ สิทธิยาทานังทะทันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตา ปัจเจกานันยังจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ สิบหก สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริยัติ และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ มีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย จงโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริยัติ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ